ก็สวัสดีตอนเช้าครับ ประมาณ 6:30ครับตอนนี้ หลังจากคลิปเมื่อวานนะครับ เอานกฝึกมาทดสอบระบบ แล้วมันบ่ประสบความสำเร็จ เลยนำเสมาเพชรครับ ออกมาล้างตา วันนี้เอาสองทางมานะครับนะ อ้อ เมื่อวานใส่งาผิด นกต่อก็บ่เอา จักสิฝึกจั่งใดครับ มันเป็นนกใจร้อนตัวนั้น <coughs> อ่ะ ได้ลุ้นเบิ่งครับ จักคราว เพิ่งวางนะครับ พอย่างมาก็มันก็ขันเลย เสมาเพชร ถือว่ามีนกป่าตอบโต้ แต่ยังอยู่ไกลกัน อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังผมพุ้น ซึ่งข้ามถนน เมื่อวานผมก็ใส่อีกหมายหนึ่ง อยู่ด้านตรงข้ามเนี่ย ผมนั่งคนละฝั่งถนนนี่แหละครับ เช้าๆ รถสิบ่กวนดู๋แล้วครับแนวนี้ บ่ออกจากป่าเลยครับ นี่สองตัว เสียงเล็ก เสียงกลาง บ่ออกเลย ฝั่งทางนั้นมันก็ตัวหนึ่ง ขันโต้ตอบกันอยู่ สิออกมาบ่นี่ คุณไม่เข้าครับ บ่คือย้าย เสียเวลา ย้ายหมายแล้วครับบาดนี้ มาฝั่งตรงข้าม มานำเอาสองกุกเสียงเล็ก ซึ่งน่าจะเป็นตัวเมื่อวานที่เขานัดดอนบรรชาด แต่หันสวยคักครับ ใส่แล้วบ่ได้เบิ่งหยังมา มันอยู่คนละฝั่งไฮ่นา ฝั่งทางพุ้นเขาจะมาสามเขาครับ เพิ่งมาเห็นบาดเขาเงยขึ้นมา เขายืนขึ้นมา เอ้า ตายบาดนี้ ตั้งนกเรียบร้อย ก็เลยว่า แต่มันก็หลายอยู่ครับ แต่เมื่อกี้มันก็อยู่นี่ก็ยังมีนกอยู่ แต่ว่าจักมันสิมาให้บ่ล่ะบาดนี้ เขาสามเขาอยู่ฝั่งนั้น โอ้ สวย สวย อ่ะ เบิ่งจักคราวครับ จั่งว่ากัน เหมือนมีนกเถียง การที่มาจากทางคนสามเขา เงียบอยู่ครับ ประมาณ 20 นาทีผ่านไป มีเถียงอยู่ แต่หายืนมองหน้ามองต้นบ่ได้ เรียกแล้ว มีเรียกแล้วครับ มีเรียกแล้ว แต่ว่าเห็นโตหรือเปล่า เอา ไปแล้ว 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 เข้าต้นแล้ว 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 มันบังนะครับเด้อ ถ้าเบิ่งขดคูโลด มันสิเฮ็ดบ่ โอ้ย ออกครับ ออกมาต้นใกล้ๆ โอ้ย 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 เดี๋ยวมันเข้าต้นครับ เดี๋ยวมันเข้าต้น ออกมาเถียงกันอยู่นอกเลยบาดนี้ มิดอิ่มซิมบาดนี้ บ่เข้าเลย มันเงียบ ผมนั่งอยู่เถียงกับเจ้านะครับเนี่ย อยู่กกอันนี้ กกอันที่นรงค์นี่แหละ อยู่ง่านี่แหละ ประมาณนี้ แล้วก็บ่ขยับเลย อาจจะเป็นตัวเสียงเล็กสองกุกครับ เข้าต้นง่าบน ง่าบนเด้อครับเด้อ เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว เห็นบ่ครับ เห็นบ่ โอ้ย ใส่เพิ่นเห็นมาอยู่ โอ้ย เบื่อคนดำดก ดำนาอยู่หั่นเด้ คนสามเขาอยู่หั่น แม่นครับ แม่น แม่น เสียงเหล็กตัวนั้นล่ะ โอ้ย เสียงเหล็กตัวนั้นนะครับ สองกุกแล้วครับตอนนี้ เห็นแล้ว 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 โอ้ย เอา เล็งแล้วครับ เสมาเพชรเล็งแล้ว ลงมาในง่านี่แหละ แถวๆ นี้ นี่เห็นแล้ว สองตัว คือเงียบ โอ้ เหยียบถืกแล้วบ่ คือเงียบไปแล้ว เดี๋ยว ขอฟังคลิปแป๊บนึง เช็คแล้วครับ เช็คแล้ว โดน โดน ฟังจากเสียงไมค์แล้วได้ยินเสียงเพนียดแล้ว แต่เหลืออีกตัวหนึ่งครับ นี่ บ่ยอมออก นี่ นี่ ตัวหนึ่งนี่ อยู่ง่าเลี้ยวๆ ทางกลางจอนี่ครับ ตัวนั้นเรียบร้อย ตัวนั้นโดดเลย ตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว ฟังเสียงเพนียดเปี้ยละ เสียงไมค์ดังได้ยินเสียงเพนียดเลย แต่ตัวนี้บ่ยอมออก ลุ้นมันออกก่อนนะครับเนาะ หามันฟลุกได้สองคอนเลย ได้สองแต้มเลย เดี๋ยวจะเข้าไปซอยกันบ่เหมือนนกเอี้ยง นี่ละ เอา แต่เหยียบแล้ว เมื่อกี้เหยียบแล้ว ตัวนี้ออกผมจั่งสิไปเอา โอ้ บ่ติงครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ ตัวนี้ มิดอิงติง ตัวเมียจริงๆ แต่ตัวผู้เรียบร้อยแล้วครับเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเอาแต้ม สำเร็จนะครับ ถือว่าสองกุ๊กเสียงเล็กนะครับ เหมือนเมียมันบ่ไปซอยหัวบ่เมียตัวนี้ เอิ้นไอ้เนี่ย เสมาเพชรเอิ้นเอา แล้วตัวนี้ออกก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวครับ ไปเอาลงดีกว่าเนาะ แต่ง่าไม้ก็บ่ติงบ่หยังเด้ครับ แต่ฟังเสียงเพิ่นเนี่ยละลั่นไปแล้ว แต่ตอนนั้นออกไปแล้ว นั่น ไปแล้ว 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 ไปโน่นเด้อ ด้านซ้ายมือครับ ไปหาคอนมื้อวาน มีโตมีตอบ แต่ตัวเมีย ตัวแม่หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี่นะครับ เดี๋ยวผมย่างไปเอาพุ้นเลย ผมจั่งสิมาให้เบิ่งอยู่นี่นะครับเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย จะเก็บไม้กันครับ เหี้ย ตายแล้ว เดี๋ยวใส่เบิ่งครับ เดี๋ยวผมให้เสมาเพชรครับ ตื่น ตื่น ตื่นสีเสื้อฟ้า มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ใช่ไหม ใช่ตัวไหม โอ้ย มันคือเป็นตาบ่แม่นแท้บาดนี้ เบิ่ง ปล่อยขาลูก ปล่อยขา ปล่อยขาครับ ปล่อยขา โอ้ย อุ้ย อุ้ย ขาหักซะเนาะ ระวังลูก ระวัง โอ้ ตัวใหญ่นะครับ ตัวอ้วนๆ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 ติดปีก ติดปีก ขนเสียไปละ โอ้ย ปาดทีโธ่ ปีกเหี่ยวออกเบิด โอ้ย สนับปีกบ่งามครับ รถผ่านไปผ่านมาครับ ติดข้างทาง โอ้ ถืกตัวเมียแล้วครับ แนวนี้ เป็นตัวเมียครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เบิ่ง เบิ่งสีปากครับ เหมือนจะให้อาหารลูกบ่ครับ คางเป็นเหลืองๆ เลยครับ เบิ่งดิ มีเศษอาหารเปื้อนเต็มเลย เป็นตัวเมียหรือเปล่า กำลังป้อนลูกบ่ ข้ามกระชัดอยู่ มันก็จอดอยู่เด้ครับ คือว่า แต่ปากมันคือมันไปกินอีหยัง ปากคือเหมือน ก้นก็ถือว่าชิด แต่ปากคือเป็นแนวนี้เนาะ ไผฮู้บอกนำนะครับ มันหากินอีหยังคือเป็นแนวนี้ ปากมุมๆ มันให้อาหารลูกอยู่เด้จั่งใด อ่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิวางเหยียกหมายอยู่หั่น น่ะ มันเข้าไปอยู่ กุกกฐินณรงค์ที่ผมใส่ มันสิไปใส่ไว้ไสเดียว ใส่สาบ่ อ่ะ ผมสิแขวนไว้นี่ก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งหมายต่อไป
เงียบแล้วครับ สรุปคือดึงบ่ลงครับ แต้มที่สอง ยังเห็นขยับน้อยหนึ่งก็ดีใจ โอ้ย มอไซค์มา คนถ่ายกระถาอยู่ร่วมชั่วโมง ตอนนี้ 10 โมงครึ่งครับ คงจะไปกินข้าวเช้าละ ออกมาแต่เช้า ได้แต้มหนึ่ง แบบสงสัยนะครับ เดี๋ยวให้มานำเก็บมันอีกทีหนึ่งครับผม บ่ไกลบ้าน บ่ไกลบ้าน บรรยากาศเกิดเหมือนจะฝนตกนะครับเนาะ ครึ้มไปแล้วตอนนี้ ไป เคลื่อนดีกว่าครับ ขอบคุณอาจารย์ที่เข้าชมทุกท่านครับ